เราแบบว่าเหมือนว่าเหน็บจุ๋ยมาเชียว
ค่ะ
เออ
ไม่เลยค่ะ โดยพื้นคือไม่ได้เหน็บอยู่แล้ว คือจริงๆนะคุยกับเพื่อนในกลุ่มในไลน์เดียวกัน
อืม
แล้วก็มีการแบบงอนแงนกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกัดออกออกไอจีแค่นั้นเองก็เลยไม่มีอะไร แล้วเผอิญเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่น้องพลอยเขาก็รู้จักด้วย ก็เลยแท็กไปที่พลอย เพราะว่าพลอยกับบีกำลังโมโหกันอยู่แค่นั้นเองอะไรแค่นั้นน่ะ
หลายๆคนไปตีความเหมือนประมาณว่าพลอยชวาเขาเคยเป็นแฟนกับอืมพี่
เรา เป็นแฟนกับไฮโซ
อ่า
นา
โอเคโอเค คือเรื่องนี้นะคะบีเนี่ยไม่ได้ตามข่าวว่าใครเคยคบกับใครมาก่อน หรือนานแค่ไหน ใครเป็นแฟนกับใครเนี่ยบีไม่รู้จริง ๆนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลย แล้วก็ตอนที่โพสต์เนี่ย โพสต์ได้แป๊บหนึ่งเอง ก็มีคนอยู่ๆส่งข้อความมาบอกว่าแกโพสต์อะไรทำไมอย่างนี้เดี๋ยวมีคนเข้าใจผิด หลังจากนั้นก็เลยรู้ว่าอ้าวตายละเขาเคยอะไรยังไงกันหรอคือไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยโอเค ก็เลยรีบลบ แต่เราก็แบบก็ไอจีเราเราก็ไม่ได้คิดอะไรตอนโพสต์แค่นั้นเองค่ะ
ตอนแรกเราไม่ได้คิด
ค่ะ
ไปโยงถึงคนโน้นคนนี้เลยใช่ไหม
ถึงละครอะไร
ไม่ได้คิดเลยค่ะ
ครับ?
คือไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องประเด็นแบบนี้เกิดขึ้น
จังหวะ มันเป็นเพราะบังเอิญ
ค่ะ
แบบว่าเหมือนช่วงละครพอดีอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจนะคะ จริงๆ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้มีเวลาดูละครนะคะ เพราะว่าตัวเองก็ทำงาน ตัวเองทำงานคือทุกวัน
อืม
ถ่ายละครเหมือนกันสองเรื่อง แล้วคือวันนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าถ่ายละครอยู่ด้วย เราไม่ได้คิดอะไรเลยจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนที่บอกให้ลบนี่คือใช่พี่พลอยให้บอกให้ลบใช่ไหมคะ
ไม่ทุกๆคนที่เขาแบบรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้รู้ เพราะว่าเราไม่ได้เสพข่าวว่าใครเป็นแฟนกับใครแค่นั้นเองเข้าใจไหมคะ
แต่ว่ามันก็ไปโยงอีกประเด็นหนึ่งเหมือนว่าพี่จุ๋ยเขาเคยมีข่าวกับพี่ฮิมอะไรอย่างงี้
ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่ามันจบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่พูดเรื่องเก่าอีกค่ะ
อืม
พี่บีค่ะจริงๆแล้วพี่บีได้รู้จักกับพี่หยุยพี่จุ๋ยหรือว่าแบบเคยมีอะไรอย่างงี้กันไหมคะ
ไม่เกี่ยว ค่ะ รู้จักกันค่ะ เพราะเขาก็เคยมาเล่น Exact นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้สนิทค่ะ อืม
แต่เราไม่ได้
แต่คือไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้ว
ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหานะคะ ก็คือส่วนตัวก็คือ say hello ปกติแค่นั้นเอง แต่ว่าไม่ได้ซี้กันแค่นั้นเองค่ะ
กลัวจุดนี้มันจะทำให้เป็นเหตุที่ทำให้จับคู่เกาเหลาอะไรอย่างงี้กันไหมคะ
คือเนี่ยก็คือเราโพสต์ไปตอนแรกเราก็แบบรู้สึกว่าแบบมันเกินไปหรือเปล่า พอเราโพสต์ไปเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าแบบมันต้องเป็นประเด็นอะไรขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลบแล้วเราก็รู้รู้สึกว่าโอเคเราอาจจะพลาดเองเพราะเราดันไม่ได้เสพข่าวว่าใครเป็นแฟนกับใครแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราเลยไม่รู้ว่าสิ่งที่เราโพสต์ไปมันไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมารู้ตอนหลังเนี่ย เราก็รู้สึกว่าแบบเออโอเค ก็ลบก็ได้มันจะได้ไม่ได้อยากมีประเด็นกับใครแค่นั้นเอง
จะไปเคลียร์กับจุ๋ยยังไงไหมคะ
จุ๋ย
ไม่ต้องเคลียร์หรอกค่ะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรค่ะ อืม